ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass Rate สามถึงแปด และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้ครับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate แปดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Grand Piece Online กันนะครับ แบบนี้เป็น map ที่ต้องใช้ สองร้อยอ่า Robux เข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ลดราคาอยู่อยู่ที่ ห้าสิบ Robux นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ส่วนวิธีเล่นหรือว่าวิธีฟาร์มเวลเนี่ยพี่สอนไปแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวสำหรับของอัปเดตใหม่นะครับสำหรับอีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พี่น่าจะขาดเป็นชุดบางชุดอยู่นะครับ ตอนนี้อย่างอื่นนะครับก่อนอื่นไม่ใช่อย่างอื่น ก่อนอื่นนะครับพี่จะสอนพาไปเกาะอีเวนต์ก่อนละกันนะครับ เกาะอีเวนต์เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของเกาะโลกสองนะครับอ่ะถ้าเรามาโลกสองแล้วนะครับ มาอยู่เกาะนี้เป็นเกาะแรกใช่ไหมอ่ะให้เรามา ถ้าเราหันหน้าออกเกาะอย่างนี้นะครับ ทางท่าเรืออย่างนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปเลยนะครับนี่ให้มาอยู่ข้างๆเกาะอย่างนี้นะครับอ่ะถามว่ามันตรงกันข้ามกับอะไรนะครับ จะตรงข้ามกับ Spooky Island ฝั่งนู้นนะครับอ่ะให้เราบินตรงไปทางนี้เลยนะครับอ่ะพี่บินไปให้ดูนะ พี่คงไม่ได้ใช้เรือนะครับ เพราะว่าเป็นใช้ผลแสงนะ สามารถบินไปได้เลยนะครับ แล้วก็พี่จะมารีวิวของน่าจะเกือบทั้งหมดนะครับ มีหลักๆก็อาวุธนะครับ อาวุธสองชิ้นที่มาใหม่นะครับสำหรับเป็น Lancer ก็คือหอกกับโล่นะครับ เป็น shield นะครับ สามารถ drop ได้จากบอส แล้วก็เป็น mini boss กับบอสใหญ่นะครับ ก็เหมือนจะเป็นบอสใหญ่ทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าจะเป็นอีกบอสบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นต้องเปิดประตูวาร์ปไปตีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ถ้ายังไงใครอยากเห็นพี่ตีบอสนะครับ พี่ตีไปใน stream แล้วนะครับ สามารถย้อนไปดู stream ในย้อนหลังได้เลยนะครับ คลิปของเมื่อวานนี้นะครับ ย้อนย้อนหลัง stream เมื่อวานนี้นะครับ โอเค นี่นะครับมาถึงเกาะแล้วนะครับสามารถซื้อเจ้า Eternal Post ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเข็มทิศนั่นเองนะครับ แล้วก็เซตจุดเกิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อชุดของอีเวนต์นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่บ้านหลังนี้นะครับนี่นะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับ นี่จะมีชุดตรงนี้ให้ซื้อนะครับ ก็เลือกใส่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ซื้อมาได้เลยนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นเพนนีนะครับ เพนรีเพนรีไม่ใช่เพนนีนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ max เอ่อ level cap หรือว่า max level เนี่ยยังไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตแค่เป็นกิจกรรมมาเท่านั้นนะครับ พี่ขอเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรีวิวอุปกรณ์อุปกรณ์เลยนะอาวุธให้ฟังนะครับอาวุธให้ฟังอาวุธให้ดูนะครับอ่ะก่อนอื่นพี่ขอพูดถึงของที่ drop จากบอสจากมอนที่หาง่ายๆก่อนนะครับอ่ะมันจะมีเอ่อตรงนี้เนี่ยจะมีจุดตีความเอ่อฟาร์มหรือว่าจุดตี drop ของไปตีบอสอยู่นะครับเสียงดังไปหรือเปล่าขอเบาหน่อยนะครับ อ่ะให้เรานะครับจากไอ้ตรงที่บ้านตรงนี้นะครับให้เราเดินมาทางนี้นะครับนี่เลยนี่เห็นไหมจะมีทางลงตรงนี้อยู่นะครับ จึบจึบอ่ะนี่นะครับ จะมีเจ้าคุกกี้อ่ะนี่เห็นไหมคุกกี้มาตีเรานะครับตัวนี้จะ drop สองอย่างนะครับที่พี่ตีได้นะก็คือเป็นเจ้าตัวนี้นะครับนี่เจ้าฟอร์เทนตัวนี้นะครับเป็นอ c เซสซอรี่ติดหลังนะครับเป็นของตกแต่งหรือเปล่าก็เป็นกระเป๋าอ่ะไม่เรียกกระเป๋าแล้วกัน เป็นของสะพายหลังแล้วกันอ่ะเรียกง่ายๆนะครับอ่ะ ค่า stat มันเนี่ยบวก regen mana ไอ regen stamina stamina regen บวกสองนะครับอ่ะก็จะรีให้เราได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ เอ่อเหมือนจะกันอ่าลด damage จากธาตุน้ำแข็งนะสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ลดจากลด damage จากการ freeze นะครับการโดนแช่แข็งนั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเจ้าเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ที่หาไม่เจอตัวทีนะครับ เอ่อจะมีเป็นเจ้าอ๋อนี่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 นะครับเป็น gift box ตัวนี้นะครับอ่ะ อันนี้ถามว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับเราจะสามารถได้ของตัวนี้จาก มอนพวกนี้ปกตินะครับจะได้ตัวละกล่องนะครับ max สุดอยู่ที่สิบห้ากล่องนะครับที่คนหนึ่งจะเก็บได้นะ แล้วนะครับเราจะใช้กล่องตัวนี้มาเปิดประตูวาร์ปตรงนี้ไปตีบอสแคมปัสนะครับ อ่ะนี่พอเราถือกล่องปุ๊บก็มา drop ตรงนี้เอานะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับที่ drop กล่องนะครับ น่าจะ drop แค่กล่องไม่ก็เป็น drop ชุดระฆังด้วยนะครับตรงนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับนี่ แต่บอสตัวข้างในนู้นเลยนะครับมันจะถือโล่สู้กับเรานะ อ่ะ สู้ยากไหมไม่ยากนะครับแค่รอมาติด bug ตรงนี้ก็สบายแล้วนะแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่าไปยืนใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ยังมันจะจับเราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับโอเค นี่คือโล่ที่เราจะได้จากมันนั่นเองนะครับนี่ ตา drop อ่ะแล้วก็มันจะ drop เป็นกล่องของขวัญแบบนี้มานะครับนี่ให้เรามาเปิดเองตรงนี้นะครับ โอเค ท่าของโล่จะมีท่าจับหนึ่งท่านะครับเป็นท่า E นะครับนี่มันจะจับมอนนะครับแล้วก็ต่อยกดพื้นอย่างนี้นะครับโอเค เราจะมีอ่า skill R นะครับนี่ มันได้บอกไว้ว่าประมาณว่าแบบ มันจะสะท้อน damage ได้จำนวนหนึ่งหรือเปล่าน่าจะต้องเป็นการ parry ที่ perfect perfect block นะครับเหมือน skill F ของเรานะครับเหมือนการกด F อย่างเงี้ยให้ตรงจังหวะมอนนะครับตรงนี้ แล้วก็วิธีการ parry ให้ตรงเนี่ยมันอยู่ที่เซิร์ฟหรือว่าโซนที่เราอยู่ด้วยนะครับถ้าอยู่โซนเอเชียเนี่ยของเราจะบล็อกได้แบบพอดีเป๊ะนะครับแต่ว่าถ้าอยู่อเมริกาเนี่ยเราจะเป็นต้องกดบล็อกก่อนนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่เซิร์ฟเอเชียนะครับก็ต้องกดบล็อกก่อนจะในน่าจะประมาณหนึ่งนะครับรีบกดบล็อก เห็นไหม อันนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับพี่ขอไปตีมอนโชว์แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้อัพสายดาบนะครับโอเค มาต่อกันที่บอสแคมปัสที่เราจะต้องไปสู้นะครับถ้าใครอยากเห็นไปสู้บอสเนี่ยไปดูย้อนหลัง stream ได้นะครับมาพูดถึงของ drop จากบอสแคมปัสก่อนนะครับก็คือจะเป็นเจ้าอาวุธตัวนี้นะครับนี่เป็น Lancer เป็นหอกนะครับ โอเคแล้วก็จะมีของตกแต่งนะครับเป็นหมวก ต้นไม้นะครับเขาเขาเรนเดียร์นะครับอ่าแล้วก็เป็น หมวกของรูดอฟก็คือหู จมูก ของข้างนะครับไม่บวก stat ใดๆนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับตอ elf hat นะครับบวกอ่า regen เอ stamina regen นะครับบวกสองนะครับตรงนี้ อันนี้ครับใส่แล้ว stamina re ได้นะครับแล้วก็จะมีของตกแต่งเป็นหนวดนะครับตรงนี้ น่าจะมีหนวดเดียวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดกล่องให้ดู เป็นหนวดของเซต้าเท่านั้นนะครับ โอเคอ่ะนี่นะครับถ้าเรามีของแล้วเราจะไม่สามารถเปิดไอเทมได้นะครับนี่มันจะบอกว่าเรามีไอเทมในกล่องอยู่แล้วนะครับโอเค ครับแล้วก็จะมีชุดระฆังตัวนี้นะครับ นี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับชุดระฆังเนี่ยจะ ไม่ไม่ดีเท่านี่นะครับเจ้า เค เค Armor Set ตัวนี้นะครับ อ่ะนี่เลยแล้วจะมีชุดชุดซานต้าอีกนะครับสำหรับเจ้าออฟฟิศตัวนี้เป็น skin นะครับจะเหมือนชุดของ เอ่อเจ้าเจเตอร์เลยครับของ drop ง่ายนะครับสำหรับอัปเดตนี้เหมือนจะของจะ drop ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าเป็น Event Christmas ครับก็น่าจะให้ของขวัญกัน มาดูกันที่ skill หอกนะครับ แทงจะมีห้าทีนะครับเดี๋ยวแทงให้ดู อ่านี่นะครับแทงก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่านี่ skill E ก็เป็นการ นี่ทุบพื้นแล้วก็เป็น wall ขึ้นมานะครับน่าจะไม่มี damage นะครับน่าจะเป็นการกันแล้วก็ตีอัดกำแพงเอานะครับ skill R ก็จะเป็นเหมือนท่าพุ่งไปทิ่มนี้นะครับเป็นท่า crash นะครับ อันนี้ของพี่มัน bug อยู่ก็เลยไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับ จะ bug ไหมตรงนี้ ที่แก้น่าจะต้อง re เซิร์ฟนะครับแต่ว่าพี่คง ไม่ได้รีให้ดูนะครับ อ่ะมันจะติดอย่างนี้นะครับแล้วก็พุ่งไปทิ่ม นะ นี่คือมันติดนะครับ แล้วก็ระยะของหอกเนี่ยพี่ว่า ดาบคาเคนจะดีกว่านะครับสำหรับโดยรวมแล้วที่พี่คิดนะ ดาบกับเคียวแล้วก็มีสั้นจะดีกว่านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับของอัปเดตใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีประมาณนี้เท่านั้นนะครับ มีหลักก็คือโล่กับหอกตัวนี้นะครับนี่หอกตัวที่พี่ใช้อยู่เลยนะครับอ่ะเมาส์บักแล้วโอเคหายแล้วนะครับ อ่ะ โดยรวมแล้วนะครับพี่มองว่าอัปเดตนี้ที่ของที่น่าเก็บจริงๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ผลเนี่ยก็เป็นเจ้าหมวกตัวนี้กับของติดหลังตัวนี้นะครับถ้าใครไม่มีกองเอนิวแล้วก็ ไม่มีเป็นเจ้า มงกุฎปูหรือเปล่าว่ามงกุฎหรือว่าของแต่งหัวแต่งหัวไหนนะที่ว่าช่วยรี stamina ให้เรานะครับโอเค อัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มมานะครับอ่ะแล้วก็มีตัวนี้อ่ะพี่ลืมเลย เป็นเจ้า scarf นะครับหรือว่าผ้าพันคอใหม่นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันว่าใส่แล้วได้อะไร อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเป็น เอช พี Regen หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าผ้าพันคอตัวนี้นะครับอู้ใส่แล้วน่ารักเลยนะครับ อันนี้นะครับใส่แทนเจ้าหนวดนะครับแทนหนวดไปเลยนะ ดูนะครับว่าแทนมันจะทับกับสร้อยคอหรือเปล่าโอเค ทับนะครับจะทับกับเจ้าสร้อยคอที่ช่วยลด damage ฟีดนะครับ ลดยี่สิบเปอร์นะครับ ที่พี่ดูดูผ้าพันแผลผ้าพันคอผ้าพันแผลอะไรล่ะ นี่นะครับปึ๊บ โอเค ใส่แล้วแค่รีอ่าเป็น เอช พี Regen เท่านั้นนะครับสำหรับผ้าพันคอตัวนี้นะ อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสร้อยคอที่เราได้จากดันเนี่ยดีกว่านะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้จะดีกว่านะ ครับปึ๊บ โอเค แต่โดยรวมแล้วพี่ชอบเป็นผ้าพันคอนะครับสวยดีนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่พูดถึงเกมนี้หรือว่ามาลองแนะนำการเล่นเนี่ยแนวแนวทางการเล่นบอกได้นะครับพี่ได้มา ลองทำคลิปสำหรับแบบดูแบบนี้แบบนู้แบบนี้ดูแล้วกันนะครับสตินะครับลิ้นพันไปหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีโค้ดเป็นการ reroll เผ่า แล้วก็ reset stat แล้วก็รีผล แล้วก็แจ้งเตือนผลนะครับสองร้อยสี่สิบนาทีนะครับ ถ้าใครรู้โค้ดนั้นเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ละคอมเมนต์ไว้ได้นะครับพี่จะได้มาปักหมุดไว้ให้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ